เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ใช้จ่ายตามอำเภอใจบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเดือดร้อนแต่อย่างใด เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานของคุณขึ้นอยู่กับคนหมู่มาก อาจจะทำให้คุณลำบากทั้งกายและใจ ควรทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ไม่ค่อยบอกความในใจ แต่จริงๆแล้วต่างคนต่างรักกันมาก ส่วนคนโสดยังต้องอยู่ในความโสดต่อไปอีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์วางแผนจะนำเงินไปเก็บไปลงทุนต่อยอด เพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงขาขึ้น จะทำอะไรก็ดีไปหมด การงานเริ่มประสบความสำเร็จไปทีละเรื่อง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ราบรื่นสดใสไร้ปัญหา ส่วนคนโสด มีโอกาสจะได้พบรักแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว เรื่องของการงาน ช่วงนี้มีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมาก ทั้งงานหลักและงานเสริม จนทำแทบไม่ทันเลยทีเดียว เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างรักและเข้าใจกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน รายได้จะมีมากขึ้น และจะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากขึ้นเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณก้าวไปได้ไกล ไม่ว่าใครหน้าไหนก็สู้คุณไม่ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างรักกัน เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ส่วนคนโสด ตอนนี้ระวังรักแท้จะหลุดไป เพราะคุณมัวแต่คิดมาก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการทำเงิน ยิ่งขยันทำก็ยิ่งได้ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะรับผิดชอบงานสำคัญขององค์กร เพราะผู้ใหญ่มองเห็นความสามารถของตัวคุณ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะรักล้นใจ แต่ก็ไม่ค่อยพูดคำว่ารักออกมาสักคำ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้สัมปทานความโสดต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน มีเรื่องให้คุณต้องจ่าย โดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่จำเป็น และต้องจ่ายตลอดอยู่แล้ว เรื่องของการงาน หน้าที่การงานของคุณเริ่มดีขึ้น หากมีอุปสรรคหรือปัญหาใดๆ ก็จะกำลังคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่มีปัญหาที่น่ากังวล ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักหลังจากโสดมานานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินดีไม่มีปัญหาอะไร เรื่องของการงาน ตอนนี้คุณคิดอยากจะทำธุรกิจใหม่หรืออาชีพเสริมก็ให้รีบลงมือทำ เพราะจะประสบความสำเร็จเกินคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังรักกันมากแต่ไม่แสดงออก ส่วนคนโสด ถ้าตอนนี้โสดไปก่อน จะสบายใจกว่ามีคู่แล้วได้คนที่ไม่ถูกใจ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ